สวัสดีครับ พบกับช่องพลาย ทองคูณนะครับผม วันนี้เราก็จะพาแม่รักไปโรงพยาบาลนะครับ ไปตรวจสุขภาพช้างนะครับผม ไปต่อสัญญาช้างนะครับ ทุกปีนะครับผม วันนี้ไปแค่แม่รักเชือกเดียวผม ไปหาเพื่อนอยู่ข้างหน้าเลยครับผม ก็ให้ป้าแพรอยู่บ้านก่อนนะครับผม เพราะว่าไปไม่ได้ครับ ช้างเยอะครับผม เดี๋ยวก็ต้องให้เขาอยู่นี่ก่อนนะครับผม เดี๋ยวไปแป๊บเดียวก็มาครับผม ไปไม่นานครับผม ไปครับ ก็ให้เขาไปนะครับผม ตามเขาไปเลยครับผม ไป นี่ก็เดินไปนะครับผม ก็โรงพยาบาลอยู่ใกล้ๆ นะครับผม ไม่ได้อยู่ไกลนะครับ ก็เดินข้ามตรงนี้ไปก็ถึงนะครับผม เมื่อกี้แม่สาวน้อยกับยายทองคำก็ไปตรวจ ก็มาแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็แม่รักกำลังไปนะครับ โอ้ย รกหญ้าไปหมดแล้วนะ ตีนเหยียบ <laughs> โหดร้ายมากครับผม ไปครับ วิ่งไปแล้วครับผม ก็จะถึงแล้ว ผมอยู่ใกล้เองครับผม อยู่ข้างหลังหมู่บ้าน 20 หลังของเรานะครับผม ก็จะถึงแล้วนะครับผม แต่ไปตอนที่ใกล้จะถึงโรงพยาบาลเลยนะครับผม ไปครับ เอาครับผม มาดูแม่รักขึ้นโนนครับ โนนสูงครับ เอา มาถึงโนนแล้วไม่ขึ้น เอา เอา ขึ้นโนนมาแล้วครับ โอ้ ไปหาเพื่อนอยู่ข้างหน้าแล้วครับผม อยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ ก็ฉี่ไปเลยครับ เราต้องมารอคิวอีกครับผม ลองดูว่าจะได้คิวที่เท่าไหร่ครับ แต่ไปตอนที่อยู่โรงพยาบาลแล้วนะครับผม ไปครับผม ครับผม นี่มาถึงโรงพยาบาลแล้วนะครับผม ก็อยู่ใกล้เพื่อนนะครับ นี่ครับ นี่ โอ้ อยู่กินหญ้านะครับผม ป้าแพรไม่ได้มาก็มาหาเพื่อนที่โรงพยาบาลได้นะครับผม มีเพื่อนอยู่โรงพยาบาลครับ เอามาเล่นได้ มาเล่นนะครับผม เราก็ต้องรอคิวนะครับ โอ้ ป้าแพร โอ้ แม่ดอกรักนี่เห็นบ่าวไม่ได้ครับ อยากเดินเลยว่าไปหาครับผม ก็กลับบ้านแล้วครับผม ก็มาถึงบ้านแล้วนะครับผม เมื่อกี้ก็ไม่ได้ถ่ายครับผม เมื่อกี้ก็ยกของช่วยหมออยู่นะครับเมื่อกี้ครับ ก็พ่อก็ได้ขี่กลับมาก่อนนะครับผม ก็มาถึงบ้านแล้วครับ โอ้ สองพี่น้องอยู่ด้วยกันนะครับนี่ ไปแป๊บเดียวครับ ไปแป๊บเดียวนะครับผม ไม่ได้ไปนานนะครับ เจอเพื่อนเยอะนี่ โอ้ ไม่อยากกลับเลยครับ นี่ครับ ก็ต้องกลับมาครับ เพราะว่าป้าแพรอยู่บ้านคนเดียวนะครับผม ต้องรีบกลับมานะครับผม นี่ก็อากาศก็ครึ้มๆ นะครับผม เหมือนฝนจะตกนะครับ แต่เราก็ไม่ได้เอาเขาออกไปข้างนอกครับผม กล้องไม่โฟกัสครับ ก็เราก็ไม่ได้เอาเขาออกไปข้างนอกนะครับผม ก็ไว้ข้างในนะครับ เป็นไร เออ อย่าไปโรงพยาบาลอีกวะ นี่ก็ได้ออกไปเที่ยวครับแมวแล้ว พรุ่งนี้ก็น้องวัดก็จะมาครับผม พรุ่งนี้ครับ ก็น้องวัดก็จะมาพรุ่งนี้ครับผม ก็รอดูครับ เราจะไปถ่ายคลิปให้ดูนะครับ วันนี้อยู่บ้านครับ ไม่ได้ออกจากป่าครับผม ไม่ได้ไปเที่ยวป่าครับวันนี้ อยู่คอกครับ ฝนจะตกแล้วครับผม เลยไม่พาเขาออกไปข้างนอกครับผม หญ้าก็ตัดเรียบร้อยนะครับนี่ ตัดในรถเรียบร้อยครับผม วันนี้อยู่บ้านนะครับ วันนี้นอนอยู่บ้าน พักผ่อนอยู่บ้านครับ แม่รักกับป้าแพร เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปเที่ยวป่าครับผม ก็เดี๋ยวเราก็จะได้ไลฟ์สดนะครับผม แต่ยังไม่รู้ว่าจะไลฟ์วันไหนนะครับ น่าจะเป็นวันพุธหรือวันเสาร์นี่ครับผม เร็วนี้ครับ เพราะเราต้องไลฟ์สดหาค่านะครับผม เพราะว่าเราเอาเขามาก่อนนะครับ นี่ครับ ติดเขามาก่อนนะครับ ก็ต้องเอาไปจ่ายเขานะครับผม ค่าสันไทยนะครับ แล้วก็ค่าช่างนะครับผม ครับ ป้าแพร จะไปเที่ยวโรงพยาบาลกับแม่รักบอก ก็อากาศก็อ้าวๆ นะครับผม นี่ฝนก็ตกแล้วดูนะครับ ก็ให้เขาไปนะครับ แล้วก็วันนี้ครับผม ก็ได้มาถ่ายคลิปให้แม่ๆ FC ได้รับชมนะครับผม นี่นะครับ ก็รอพรุ่งนี้ครับผม รอดูว่าจะเอาเขาไปเที่ยวป่าต่อ วันนี้ไม่ได้ออกครับ เพราะว่านี่อยู่บ้านนะครับผม ใครชอบคลิปนี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์ครับผม กดติดตามครับผม กดกระดิ่งนะครับ ให้ช่องพลาย ทองคูณนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ